Lucky Hero
ฮีโร่ครับ ฮีโร่ครับ สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีกับสวัสดีป๊าป๊าก่อน สวัสดีครับวันนี้ฮีโร่อยู่ไหนครับ ฮีโร่อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ไหน อ่างแก้วเหรอป๊าป๊า
อ่างแก้ว
อ่างแก้วที่มชนะคะ วันนี้พาฮีโร่มาทำอะไรคะ
เอออ่างกด
อยู่อ่างแก้ว
อ่างแก้ว
อ่างแก้วครับ
อ่างแก้ว
โอ้ยสนุกไหมครับ
สนุก
โอ้ยวันนี้ฮีโร่มาทำอะไร
เครื่องบิน
เล่นเครื่องบินเหรอคะ ที่ไหนนะคะ ที่อ่างแก้ว ไปตรงนู้นเลยเหรอเอาไป ไปเลยว้าว
ช่วยด้วย Help!
เก่งเก่งมากเลย
Yay! Baby! Me! Hey, baby!
Maybe.
This is my mask is like this. <laughs> It's hot today.
Yeah,
I have sunglasses today.
so hot.
Baby have sunglasses
Oh.
อ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
Oh. Oh. Hey, baby, I have this one.
พูดภาษากับเขา
Ah.
Yeah!
โอ้
This is my sunglasses.
Yeah, yeah, yeah. That's that's cool.
ว้า ว
Yeah, cool.
Take it.
โอ้ย
This is my I want the baby was like.
ไหม
You know,
นั่งพักก่อน
ไม่ไหนนะ
นั่งพักก่อน
เล่นเล่นเครื่องบินอุ้ยไม่เล่นเครื่องบินก่อน
สวยไหมคะ สวยไหมคะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ น้ำพุเหรอ หันมามองป๊าป๊าหน่อย พี่เล่าขา เรียกว่าอะไรนะคะ น้ำพุ
มีปลาไหมเนี่ย
น้ำพุเหรอคะ
มีมีปลาไหมอ่ะ
เดี๋ยวถามป๊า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 น้ำพุมีปลาไหม
มีปลาไหม
ฮะ
ไปดูสิลูก ไปดูสิ
ดูสิคะ มีปลาไหม
มีปลาไหมเนี่ย
เห็นไหม เห็นปลาไหมคะ เห็นปลากี่ตัว ไม่มีปลาเลย ไม่มีปลาเลยเหรอ สงสัยน้ำพุมันจะแรงเกินไปนะ โอ้จิ้มหู สดครับเออ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
อะไร
Elephant เออเก่งมากเลย
ตัวน่ารัก
อ่าน่ารักเหรอคะ อันนี้คืออะไรงวงมันใช่ไหม เออ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ จมูกมันเหรอคะ
ไปกวางลิงมีมือ
เออ อันไหนหูช้าง
แล้ว
หูช้างอยู่ไหน หูอยู่ไหนคะ โอ้อยู่ตรงนี้เหรอคะ จมูกช้างอยู่ไหนคะ อยู่ตรงนี้ อันไหนพ่นน้ำได้เปล่าพ่นน้ำได้เปล่าพ่นน้ำยังไงพ่นน้ำฟูฟูอะไรของเขาอะ
วันนี้ Lucky Hero เล่นจนเหนื่อยแล้วค่ะ ขอตัวไปพักก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์
บ๊ายบายก่อนนะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Lucky Hero ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย